สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับที่ติดไว้นะครับเราจะพามาชมนะครับห้อง เห็ด เปิดเห็ดร้อนชื้นนะครับร้อนชื้น นะครับเราก็จะเห็นว่าส่วนที่โค้งเห็นไหมครับส่วนที่โค้งนี้นะครับเนี่ยโค้งนี้เราจะใช้ท่อ พี วี ซี หกหุ่นนะครับ ยาวสี่เมตรแล้วก็ดัดโค้งนะครับ ดัดตามโค้งตามรูปนะครับแล้วส่วนด้านบนตรงกลางนี้นะครับเราจะใช้ท่อหกหุ่นวิ่งนะครับแล้วก็ด้านข้างจะเป็นสี่หุ่นนะครับแล้วก็ใช้ผ้ายางคลุมนะครับ คลุม เพื่อที่จะให้ ความชื้นไม่ให้ระเหยออกไปนะครับห้องนี้ก็จะเป็นขนาดกว้างนะครับกว้างสามเมตรห้าสิบนะครับสามเมตรห้าสิบนะครับ สูงสองเมตรแปดสิบนะครับความสูงจากพื้นถึงดั้งนะครับสองเมตรแปดสิบตรงนี้นะครับสองเมตรแปดสิบ ห้องนี้จะบรรจุได้นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ก้อนนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ก้อนโดยเราทำชั้น นะครับ ยาวหกเมตรสองชุดนะครับสองชุดอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีโครงรับ
จมล็อกเลยตัวนั้นนะ
ท่อหกหุ่นขึ้นไปรับนะครับตรงกลางเห็นไหมครับเพื่อไม่ให้ หลังคาแอ่นลงมานะครับ
ดึงเข้าไปอีกไหมครับ
ส่วนด้านข้างนะครับเราก็จะใส่
ดึงเข้าไปหน่อยนะ
ข้องอสี่สิบห้าองศา นะครับทั้งสองด้านสี่สิบห้าองศาทั้งสองด้านนะครับเนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ดัดโค้งสี่สิบห้าองศาทั้งสองด้านนะครับแล้วก็ดัดโค้งเข้ามา อ่ามารับกันนะครับแล้วก็จัดตรงกลางให้ได้ ให้ได้ให้ได้กลางให้ได้ center นะครับเพื่อความสวยงาม นะครับเราก็ใช้ผ้ายางคลุม นะครับผ้ายางคลุมเลยแล้วก็ใช้กิ๊บล็อกล็อกนะครับกิ๊บล็อกล็อกได้เลยก็จะอยู่แล้วนี่ก็จะเป็นห้องร้อนชื้นนะครับส่วนด้านข้างด้านข้างที่เราจะใช้เรียงก้อนนะครับก็เป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงซึ่งใส่ลวดถักไว้นะครับแล้วก็ใช้อิฐบล็อกสองก้อน turn
ตัวเดียวนะ
นะครับช่องหนึ่งก็จะเรียงได้หนึ่งร้อยก้อน
นะ
นะครับหนึ่งร้อยก้อน
เดี๋ยวจะย่นกลับไปล็อกกัน
ทั้งหมดนี้ก็จะได้ เจ็ดพันห้าร้อย ก้อนนะครับห้องนี้สำหรับห้องนี้สำหรับเปิดเห็ดร้อนชื้นนะครับร้อนชื้น ไม่ยากนะครับต้นทุนก็ไม่แพงเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเหล็กมาดัดโค้งนะครับใช้ท่อ พี วี ซี ก็ได้ นะครับในการดัดโค้งใช้ท่อหกหุ่นกับสี่หุ่น นะครับส่วนประกอบก็ไม่ยากนะครับเราก็สามารถถอดได้ประกอบได้นะครับเพราะเราใช้เป็นข้อต่อนะครับแล้วก็ส่วนด้านบนนะครับจะสังเกตว่าเราไม่ต้องใช้กิ๊บล็อกนะครับ ใช้ลวดผูกเหล็ก นะครับใช้ลวดผูกเหล็กมัดได้เลย นะครับมัดเหมือนมัดเหล็กเลยครับอยู่แล้วสามารถรื้อได้ นะครับส่วนด้านข้างที่เราเอามาต่อไว้ก็จะเป็นเหล็กหกหุนนะครับซึ่งเป็นวัสดุซื้อมาจากร้านของเก่าราคาถูก <laughs> นะครับแล้วก็มาดัดแปลงใช้เอานะครับ นี่ก็คือห้องเห็ด ร้อนชื้นนะครับ ขนาดของห้องนะครับความยาวสิบหกเมตรนะครับกว้าง กว้างสามเมตรห้าสิบนะครับสามเมตรห้าสิบสูง สูงนะครับสองเมตรแปดสิบสามารถจุก้อนได้ เจ็ดพันห้าร้อย ก้อนนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ก้อน ตอนนี้ช่างของเราก็ กำลังดำเนินการนะครับกำลังดำเนินการอยู่ นะครับติดกิฟล็อกให้แล้วนะครับ อ่าพรุ่งนี้ก็สามารถจะเรียงก้อนได้แล้วนะครับ อีกประมาณเจ็ดวันก็เปิดดอกได้ <laughs> นะครับ ไม่ยากทำไม่ยากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับให้เพจศูนย์ชนแดน นะครับ ส่วนด้านข้างนี้นะครับเราจะเห็นด้านข้างนี้เป็นชั้นเป็นแถวนี้นะครับด้านนี้จะเอาไว้เปิด เห็ดเย็นชื้นครับ ด้านที่มีผ้าใบคลุมก็จะเป็นเห็ดร้อนชื้นนะครับอยู่ด้วยกันได้ นะครับเพียงแค่ ต่างกันตรงใช้ผ้ายางคลุมเพื่อให้ความชื้นอยู่เองนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับให้กับเพจศูนย์ชนแดนของเรานะครับหากมีข้อสงสัยประการใดก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า หก หก สอง สี่ สอง สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับผม